สวัสดีค่ะ หลายท่านนะคะคงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่า Duro นะคะมีแอปพลิเคชัน ชื่อว่า Duro Quick Tires ค่ะ หากใครนะคะยังไม่ทำการโหลดแอปพลิเคชัน สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยค่ะ เพื่อรับนะคะสิทธิประโยชน์และข่าวสารดีๆจาก Duro Quick ค่ะ และสำหรับช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อยางจากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเรา ในยางจะมีการสุ่มแจกคูปองเริ่มต้นที่ 200 บาท 500 บาท 1,000 และสูงสุดเลยค่ะ 1,500 บาทค่ะ ถ้าใครเจออย่าเพิ่งทิ้งนะคะนำมาสแกนแลกรับคะแนนสะสมค่ะ สามารถนำคะแนนมาแลกเป็นคูปองเงินสด ผ่านแอปพลิเคชัน Duro Quick Tires ค่ะ และวันนี้ Duro Quick มีข่าวมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบค่ะ ตอนนี้ Duro Quick Tires สามารถเปลี่ยนคะแนนมาเป็นเงินรางวัลขั้นต่ำที่ 200 บาท เพียงขั้นตอนง่ายๆค่ะ สแกน QR Code บนคูปองผ่านแอปพลิเคชัน Duro Quick Tires สะสมคะแนนครบตามเงื่อนไข กดแลกรับเงินรางวัล และกรอกข้อมูลรับสิทธิ์ครบ ก็รอรับเงินได้เลย และวันนี้นะคะ เราจะมาลองดูกันค่ะว่าคูปองของเราสามารถสแกนได้ยากง่ายแค่ไหน ถ้าใครสแกนได้นะคะ รับไปเลย 200 บาท เราไปดูกันเลยค่ะ
ไม่ค่อยยากครับครั้งแรกว่าตื่นเต้น เข้าใจอยู่ครับแต่ว่าถ้ามีเจ้าที่อธิบายให้ครับ
ไม่ยากนะครับ
แค่ทำตามขั้นตอนเนาะ
ง่าย ใช่
ในส่วนของการกรอกรับสิทธิ์นะคะ
ให้มีเจ้าหน้าที่ก็น่าจะทำได้อยู่เพราะว่าผมเรื่องพวกนี้ผมเคยผ่านมา
อ๋อเวลากรอกแอปกรอกข้อมูลอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับเวลาเข้าโรงงานแต่ละโรงงานอย่างเงี้ย
ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ก็กรอกง่ายอยู่ครับ มันสมัครบัตรทั่วไปง่ายๆ
แต่ถ้าเกิดว่าดำเนินการด้วยตัวเองไม่มีเจ้าหน้าที่มาบอกคิดว่าทำได้ไหมคะ
น่าจะได้
และพี่ๆผู้โชคดีของเรานะคะ ได้ทำการแลกคูปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเห็นว่าการแลกคูปองไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สามารถสแกนได้และแลกได้จริงค่ะ หากใครนะคะที่ลองทำเองแล้วนะคะ ไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัย สามารถสอบถามนะคะ เจ้าหน้าที่ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านบนได้เลยค่ะ